จะไปเสวยสุขเพราะนั้นเวลาเสวยทุกข์ก็อย่าบ่นไง ถูกไหม สุขก็คือรักสุขเกลียดทุกข์ถูกไหมล่ะ เพราะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรดอกไม้ที่มีความสวยงามมีกลิ่นหอมมีความสดใส นะเป็นวิมานแห่งความสุขทำให้วิมานนั้น มีความสมบูรณ์แล้วก็เกิดการแห้งเหี่ยวเฉาขึ้นมา ตายในที่สุด เห็นไหมเทวดาก็รู้แล้ว เห็นไหมเครื่องทรงต่างๆชุดทรงชุดประดับทั้งหลายแหล่ ที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ที่เห็นระยะใกล้ระยะไกลแสงที่เคยวาวแววแวบๆก็เศร้าหมองหมด เครื่องทรงผ้าทั้งเหี่ยวไปมานะอยู่ไปอยู่ไปก็ ว่านะ รักแร้ ก็คือขี้เต่านะที่เราเรียกกันเนาะ มีเหงื่อ
สาธุ
แสดงให้รู้ว่ากำลังจะสิ้นยศสิ้นฤทธิ์หมดบุญ นะครับในเคหสถานของตัวเองในวิมานของตัวเอง ในอายุขัยของตัวเอง เพราะนั้นก็เศร้าหมองหมด ความเหี่ยวเขาเหี่ยวเหี่ยวเป็นตามกาลหน้าตาผิวพรรณแสงต่างๆ เพราะเทวดาก็ดูกันที่แสง นะผู้ที่มีบุญน้อยบุญมาก แล้วก็วิมานก็ใหญ่โตต่อไปก็ซึมเศร้าหมดสภาพจนกระทั่งที่อยู่ นะ ก็เริ่มร้อนรนเริ่ม ไม่ชอบ ไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรก็มันจะสวยงามได้ไงก็นึกถึงความจริง เคยมีต้นไม้สวยงามภูมิภาคลื่นลม มีข้าทาสบริวารเยอะแยะไปหมด ใช่ไหมอินทิพอินทิพเหาะไปไหนมาไหนได้ในขั้นที่เดินอยู่ดีๆก็หมดอำนาจหมดฤทธิ์หมดวาสนาการเดินทางที่จะเหาะมันก็ไม่มีกำลัง แสงต่างๆที่เคยมี การไปมาหาสู่ ก็เทวดาต่างๆก็มาให้ ศีลให้พรเนาะ อยากให้เกิดเป็นมนุษย์นั่น นะ เทวดาก็พอใจกัน นะหลังจากไปจากสู่คตินี้แล้ว ก็ต้องกลับไปเกิด ตามบุญที่มี เพราะนั้นเทวดาตรงนี้ก็เป็นได้หลายระดับหลายชั้นไง ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ชั้น ของพระสกทาคามีที่ไหนเนี่ยก็มีทุกๆชั้นทุกระดับพระองค์ยังตรัสไว้หมด นะครับเพราะนั้นพระองค์ก็ ตรัสไว้เพราะนั้นเทวดาพวกนี้ก็ต้องการมากที่สุดก็คือให้ได้ลาภ ใช่ไหมให้ไปสู่สุคติก็คือไปเกิดเป็นมนุษย์ ได้ลาภก็คือให้ได้เข้าสู่ร่มโพธิ์นวพับ ก็คือไปได้บวช เป็นภิกษุแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามระบบ นะครับแล้วก็ให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมในการปฏิบัติในการเดินทางทั้งหลายแหละ นะครับแล้วก็เข้าสู่พระนิพพานในการต่อไป ก็เป็นเพียงคำพูดไม่มีประโยชน์ แต่ก็ต้องให้คำพูดที่หวาน ถ้ายังชอบอยู่ก็มีราคะต่อธรรมเพราะมีความยินดีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดก็คือขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ ของแต่ละองค์ที่ดำเนินกันมา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งอื่นเลย ถูกต้องไหมท่านอาจารย์
สาธุเจ้าค่ะ ถูกต้องเจ้าค่ะ
อันนี้ก็คุยเรื่องนี้ขึ้นมาหน่อย จะได้ใจฟูขึ้นมานิด
<laughs>
หายสงสัยยัง
สิ้นสงสัยเลยเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
สิ้นสงสัย เชื่อมโยงก็จะเข้าใจ เพราะฉะนั้นเทวดาจริงๆก็ ต้องกลับมาเกิด เกิดแล้วเกิดอีกอ่ะไม่ใช่ว่าเกิดแค่ครั้งเดียวนะ ใช่ไหมที่พระองค์ตรัสมาโลกนี้คราวเดียวหมายถึงผู้ที่หมดกรรม เขามาสิ้นกรรมแล้วเขาจึงเกิดครั้งเดียวแล้วเขาถึงจะเข้าไปพระนิพพานก็คือต้องมาได้ที่พระองค์ตรัสก็คือวิชาของพระตถาคตมีนั่น แล้วก็มาได้ครูบาอาจารย์ที่ มีสิทธิ์ ที่จะบอกต่อพระสัทธรรมได้ ก็อยู่ในจักรี แต่ถ้าเขาเกิดมาแล้วก็ยังไม่มาเจอครูบาอาจารย์นี้เขาก็เกิดเป็นเทวดาเช่นกันไปชั้นดุสิตเช่นกันแต่เป็นเทวดาปุถุชนเข้าใจยัง
สาธุเจ้าค่ะ
เขายังเป็นปุถุชนนะเป็นเทวดาก็ต้องกลับมาเกิดอีก เพราะฉะนั้นถึงบอกคราวเดียวได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ ปุถุชนอยู่เจ้าค่ะ
คือยังถ้าเป็นปุถุชนก็มีได้หลายคราวไงแต่ถ้าเป็นอริยะเทวดาได้แค่ครั้งเดียวไง
คราวเดียว
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นพระสูตรพระองค์จึงตัดไว้แบบนี้นะ
เจ้าค่ะ
คนทำชั้นลึกเนี่ยจะแยกออกแบบนี้ แต่ถ้าทั่วๆไปก็เทวดาเทวดา จบกันไปก็มันเป็นส่วนของความเข้าใจของแต่ละ ความรู้ ถ้าเขาไม่มีความรู้ก็ไม่รู้เรื่อง ก็แปลไปตามนั้นแหละที่ไปตามนั้นแหละ นะทั้งที่ทำลึกของพระองค์มีอยู่ นะอันนี้ก็สิ้นสงสัยแล้วเนาะ
สาธุเจ้าค่ะ
มีไหมมีคำถามอีกไหมเทวดาติดไว้หลายปีแล้ว
<laughs>
อาจารย์แจ็คก็ไม่บอกกันที บอกไม่ได้เพราะบอกไปก็ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้อินทรีย์ได้หมดก็บอกปุ๊บอ๋อหมดอ่ะ แข็งแรงหมด นะแล้วก็เชื่อมโยงได้เยอะแยะ นะที่ผ่านมาก็ยังให้รู้ก็เดี๋ยวก็ไปสืบค้นอีกดื้อมากเราอ่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
ตอนนี้ไม่ดื้อแล้ว ก็ต้องไปสืบค้นต้องแวบเข้าไปหน่อย อยากรู้เนาะไหนก็มีอยู่ เห็นได้ยังอยากรู้เยอะๆ
ตอนนี้ไม่อยากรู้อะไรเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์อยู่ พออยู่ในที่ที่ธรรม เมื่อไม่อยาก
สาธุ
จะมีแต่องค์ธรรมที่เกิดปรากฏ เช่น เมื่อเช้าที่ฟังคลิปของท่านอาจารย์วิบูลย์รัตน์อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็จะสามารถเชื่อมพระสูตรที่เป็นองค์สุตตะที่สะสมในภายในไว้ ก็จะเชื่อมพระสูตรขององค์เทวดาไว้ได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เป็นองค์ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ มากกว่าที่จะไปสืบค้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้อมกลับสาธุเจ้าค่ะ
ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าหมดอยาก
หมดอยาก
ตัณหาคอยกระซิบตัณหาทำไม่ได้ ก็หยุดอยาก โดยสภาวะธรรม
หมดอยาก
ก็คือหมด อยาก
หยุดอยาก
ใช่ไหม หมดอยาก ตัณหาต่างๆใช่ไหมมิจฉาทิฏฐิ ที่จะเข้ามาก็ทำอะไรไม่ได้
มิจฉา
อนุสัยเดิมๆสัญญาเดิมๆก็จะเข้ามาก็หยุดหมด เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่ไงการกระทำปฏิมาในแจกความบริสุทธิ์
ก็
ใช่ไหมความบริสุทธิ์ของแผ้วทั้งหลาย นี่อธิบายเขา นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเกิดความบริสุทธิ์ในทิฏฐธรรม ใช่ไหมในทิฏฐธรรมไม่ใช่ในสมาธิ ในสมาธิก็บริสุทธิ์ทั้งนั้นเพราะอยู่ขันธ์สี่แต่ขันธ์ห้ามาทำไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เอาปัจจัยอย่างนี้
เจ้าค่ะกับขันธ์สี่ องค์นี้เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เชื่อมโยงได้เยอะ
ขันธ์สี่บริสุทธิ์
เอาเชิญท่านอาจารย์
องค์นี้เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
งั้น
เพราะในสมาธิเป็นขันธ์สี่ เพราะท่าน ทรงฌานด้วยกาย กายทิพย์กายที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นดินน้ำไฟลมท่านเบา ท่านเบา ท่านดับแล้ว ก็ทรงกายทิพย์ ที่เป็นองค์ขันธ์สี่ ในสมาธิ ส่วนในทิฏฐิธรรม ในกายคตาสติสภาวะสมาธิเคลื่อนไหวก็เป็นองค์ขันธ์ห้าเจ้าค่ะ น้อมกลับสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ นะเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าจะให้บริสุทธิ์จริงๆจะบริสุทธิ์ได้ ไม่เต็มที่ นะครับไม่เต็มที่ เนื่องจาก สภาวะที่มีสมาธิเคลื่อนไหว เขาจะมีองค์นิวรณ์เข้ามา มีวิตกเข้ามาเห็นไหม มีปิติเข้ามามีสุขเข้ามา เพราะฉะนั้นสัญญาเนี่ยเปิดหมด สัญญาเปิดหมดเลยนะตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์ เวทนา อย่างเวทนาสาม ตัณหา อนุสัย ใช่ไหมมานะ ทิฏฐิ เพราะสิ่งเหล่านี้เปิดหมดปุ๊บเนี่ย โอกาสที่จะเล็ดลอดที่จะหลุดนะสูงมาก มีความยินดีความเพลินเข้ามาอีก มีความประมาทความตื่นเต้นเข้ามาอีกความอยากสิ่งที่เห็นและสามารถควบคุมได้และสัมผัสได้ก็มีและที่ ภายใน ยังไม่รู้พอมาผุดปุ๊บดับได้ไหมผุดปุ๊บดับได้ไหม สัมผัสปุ๊บดับได้ไหมเพราะบางที วันนี้จะกินข้าว อยากกิน บะหมี่เป็ด นั่นคือไปแล้วนะ ในที่เราทำ คอแห้งกินน้ำเอาก็พอมันแห้งนะแล้วใครสั่งให้พูดคอแห้ง หิวข้าว ต่าง ร่างกาย หรือสมาธิเคลื่อน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเกิดขึ้น
เกิดนะ
โอ้งานมาอีกแล้ว โอ้เจ้าใครเรากินข้าวยัง นะก็มีความห่วงหาดูเพราะสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นตลอด นะครับแต่ที่กำลังพูดนี่ก็คือ ความละเอียดความบริสุทธิ์ของจิตตรงนั้น เราไม่สามารถจะทรงสภาวะอยู่ได้ตลอด ช่วงแวบๆได้อยู่ นะครับได้อยู่ทุกๆพระองค์ได้อยู่ การทรงฌานได้ตลอดเนี่ย เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ฐานะโดยความเป็นจริงนะครับก็จะเป็นฐานะแวบๆได้ นะมีพระองค์เป็นองค์เดียวที่พระองค์ทรง สภาวะทั้งสังคตะสังคตะได้100% เนื่องจากบุญที่พระองค์สร้าง ไหลกับไหลกันไหลอสงไขย แต่พระสาวก ไม่ได้ ไม่ได้ เนื่องจากการตั้งไม่เท่ากัน เราอาจจะเกิดมา 10,000 ชาติกันสมมุตินะตัวเลขง่ายๆพระองค์เกิดมาแล้วทรงสภาวะได้มาแล้วจากความเป็นมนุษย์นะ500 ล้านชาติเรา 10,000 ชาติก็โอ้นิดเดียว เห็นไหมครับ ก็ถือว่า แค่นี้ก็ดีแล้วสำหรับ พระสาวกทั่วไป นะครับ ก็ถึงบอกว่าท่านก็อยู่ในหนึ่งของ 7,000 ล้านคนของคนทั่วโลก โดย สมมติให้ง่ายๆที่หมดกิเลสแล้วที่สามารถที่จะ มีความสุขในที่ก็ตาม ความสุขของพระอริยะก็ ศีล สมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาณปัตนะในความที่ไม่มีในสิ่งที่มีมีในสิ่งที่ไม่มี อยู่มัชฌิมา เวลาผัสสะ สัมผัสทุกสิ่งอย่างเขาก็มัชฌิมามัชฌิมานะครับ ก็ค่อยๆทำค่อยๆสัมผัสเดี๋ยวก็จะ มีจีที่สูงขึ้นสูงขึ้นเวลาต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นในการทรงการมาใน กายคตาสติ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละนิดเดิน นะครับเอาเข้าใจนะท่านอาจารย์นะแบบนี้นะ
เข้าใจเลยเจ้าค่ะ
อิ่มหรือยังวันนี้ท่านอาจารย์
วันนี้อิ่มเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อิ่มแล้วเนาะ
หายอยากสิ้นสงสัยเลยเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ถ้าไม่มีอะไรเราก็ขออนุญาตใช้เวลาแค่นี้ก่อนนะมีคำถามไหม
ข้าพเจ้าไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะน้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ